ตาจ้าห่าวสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็จะมา reaction เพลงของน้อง Boy Story นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Boy Story ได้ปล่อยมาหกโมงเรามาดูกันเลย เพลงของน้องๆว้าว ชื่อย่าง เจ้าหวี อ๋อเหมือนงูเลย หล่อมากเจ้าหวี โอ้ my god ลูกชายฉันโตมากหมิงรุ่ย ไอ้กอตาสวยมากหล่ออ่ะชิปซิลงหล่อมาก โอ้ ลูกชาย โอ้ ร้องไห้ ลูกชายฉันร้องไห้ ฉันรักนางอ่ะ โอ้หล่อ โอ้แกะเชือกออกละ ผีเสื้อโดนเผา โอ้ my god ที่ปากโดนอะไร โอ้ my ดีมาก หล่อ บ้าเหรอเธอ ไม่ ไม่ใช่ลูกชายต่อไป Oh my god ใจบางแล้ว จบแล้ว Oh my god เอ็ม วี นี้คือลูกๆแบบ งานดีกันมากแก มันไม่ใช่ลูกชายอีกต่อไป อืมดีมากทุกคนอย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องด้วยนะ ชื่อเพลงว่า Please ได้โปรด ได้โปรดหลงรัก Boy Story ลูกๆหน่อยนะครับ ลูกๆจะได้มามีคอนที่ไทยแลนด์ อยากให้ Boy Story มีคอนที่ไทยแลนด์มากๆเลย อย่าลืมกันนะครับ ไปปั่นวิวให้ลูกๆด้วย แล้วก็ เพลงนี้ลด คือแบบว่าน้องๆโตกันมากเลยเนาะทุกคน เอ็ม วี คือแบบเซ็กซี่มากชอบหมิงด้วยมาก ชูย่างก็แบบว่าโตขึ้นมากละซินหลงก็แบบ งานดีเนาะแล้วก็แบบ ทุกคนคือ love อะ I love เอ็ม วี มาก แล้วก็หลงรักเด็กๆ ตั้งแต่ เด็กๆยังตัวเท่านี้เนาะตอนนี้โตกันหมดละ ก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนน้องๆด้วยนะคะ ปั่นวิว แล้วก็ รักน้องๆกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย